มันมีความรู้สึกหนึ่งที่ผมว่าเอ่อเราน่าจะเคยเจอกันบ่อยๆนะครับ คือความรู้สึกร้อนในใจ เวลาเห็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรม คนทำไม่ดีกลับได้ดี ดูรุ่งเรืองไปหมด และเราก็ได้แต่ถามตัวเองว่า นี่มันอะไรกัน ซึ่งความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเจาะลึกเนื้อหาของเราในวันนี้ จากบทวิเคราะห์พระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบเจ็ด ของกษัตริย์ดาวิด เราจะมาดูกันว่าท่ามกลางโลกที่ดูเหมือนจะไร้ความยุติธรรมแบบนี้ เราจะยืนหยัดอยู่ได้ยังไงโดยที่ใจเราไม่พังไปซะก่อน
เป็นการเปิดประเด็นที่ตรงมากๆเลยค่ะ เพราะบทวิเคราะห์ที่เรากำลังจะคุยกันก็ชี้ให้เห็นว่า ดาวิดเข้าใจความรู้สึกนี้ดีมาก และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ พระธรรมบทนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะคะ แต่มันเป็นเหมือนภาคต่อโดยตรงจากบทที่ สามสิบหก เลยค่ะ
อ๋อ มีความต่อเนื่องกัน
ใช่ค่ะ ในบทที่ สามสิบหก เนี่ย ดาวิดเหมือนกับพาตัวเองหนีจากเสียงอึกทึกของความชั่วร้ายในโลก เข้าไปในห้องอธิษฐานเพื่อใคร่ครวญถึงความดีความรักมั่นคงของพระเจ้า
เหมือนเข้าไปชาร์จพลังข้างในก่อน
ใช่เลยค่ะ แล้วพอมาถึงบทที่ สามสิบเจ็ด ที่เราจะคุยกันวันนี้ มันคือการก้าวออกจากห้องอธิษฐานนั้น กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงใบเดิมที่ปัญหาก็ยังอยู่ครบทุกอย่าง แต่กลับมาด้วยหัวใจที่ไม่เหมือนเดิม คำถามคือ แล้วเราจะเอาความจริงที่พบในห้องอธิษฐาน มาใช้ดำเนินชีวิตจริงบนท้องถนนที่มันวุ่นวายได้ยังไง นี่คือโจทย์ใหญ่ของบทนี้เลยค่ะ
โอ้โห พอวางกรอบแบบนี้แล้วน่าสนใจขึ้นเยอะเลยครับ มันไม่ใช่แค่คำสอนลอยๆ แต่เป็นการเอาความเชื่อมาปะทะกับความจริงตรงหน้าจริง ๆ ซึ่งบทวิเคราะห์ก็เริ่มที่จุดปะทะแรกเลยคือใจของเราเอง ดาวิดเปิดมาประโยคแรกก็บอกเลยว่า อย่าฉุนเฉียวเพราะคนทำชั่ว ทำไมเขาถึงเริ่มที่อารมณ์ความรู้สึกของเราก่อนปัญหาภายนอกล่ะครับ
ที่อันตรายที่สุดอาจจะไม่ใช่คนอธรรมที่อยู่ข้างนอก แต่เป็นความฉุนเฉียวความอิจฉาที่มันแบบกัดกินใจเราอยู่ข้างในนี่แหละค่ะ บทวิเคราะห์ใช้คำว่ามันคือสภาวะใจที่สั่นคลอน ถ้าเราปล่อยให้ความรู้สึกพวกนี้เป็นตัวนำทาง มันจะพาเราหลงไปได้ง่าย ๆ เลย เราอาจจะเริ่มคิดว่า อืม ถ้าอยากจะชนะก็ต้องเล่นเกมสกปรกแบบเดียวกันบ้าง
จริงเลยครับ มันเหมือนกับเรามองเขาเล่นผิดกติกาแล้วได้เปรียบจนเราเองก็ก็อยากจะลองข้ามเส้นบ้าง แล้วทางออกที่ดาวิดเสนอคืออะไรครับ คือให้เราแค่พยายามกดความรู้สึกโกรธหรือไม่พอใจไว้หรอครับ
ไม่ใช่การกดทับความรู้สึกเลยค่ะ แต่เป็นการตั้งเข็มทิศชีวิตใหม่ ในบทวิเคราะห์ชี้ไปที่คำกริยาหลักๆ สี่คำที่ดาวิดให้ไว้เป็นเหมือนสมอของใจเลยค่ะ
ครับ มีคำว่าอะไรบ้างครับ
ก็จะมีวางใจในพระยาเว ทำความดี อาศัยอยู่ในแผ่นดิน และสุดท้ายคือชื่นชมยินดีในพระองค์ค่ะ พูดง่ายๆ คือ แทนที่จะเอาพลังงานทั้งหมดไปจดจ่อกับสิ่งที่คนอื่นทำผิด
ก็ให้กลับมาจดจ่อกับการกระทำและความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าแทน
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่การหลับหูหลับตาทำเป็นมองไม่เห็นปัญหานะคะ แต่เป็นการเลือกที่จะสร้างฐานที่มั่นคงให้ชีวิตเราก่อน ท่ามกลางพายุที่ยังโหมกระหน่ำอยู่รอบตัวเรานี่แหละค่ะ
การตั้งหลักภายในก่อน ผมเข้าใจประเด็นนี้แล้วครับ แต่มันก็เกิดคำถามต่อนะครับว่า โอเค เราจัดการใจเราได้แล้ว แต่ปัญหาข้างนอกมันก็ยังอยู่ คนอธรรมก็ยังวางแผนทำร้ายคนอื่นอยู่จริง ๆ ดาวิดมองภาพความเป็นจริงในระยะยาวว่ายังไงครับ เพราะในโลกจริงมันก็ดูเหมือนว่าอำนาจของพวกเขามั่นคงแข็งแรงเหลือเกิน
คำถามนี้สำคัญมากค่ะ เพราะถ้าแนวทางนี้แก้ปัญหาได้แค่ในใจเรา แต่มันใช้ไม่ได้กับโลกจริง มันก็คงไม่ต่างจากยาแก้ปวดที่ออกฤทธิ์ชั่วคราว แต่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นว่าดาวิดมองภาพกว้างกว่านั้นเยอะเลยค่ะ เขายอมรับเต็มๆเลยว่าคนอธรรมเนี่ยมีอำนาจจริง เขาวางแผน เขาสามารถทำร้ายคนดีได้ แต่ดาวิดใช้ภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมาก เขาบอกว่าอำนาจพวกนั้นนะแม้จะดูเหมือนต้นไม้เขียวสดที่ยิ่งใหญ่ แต่สุดท้ายก็จะร่วงโรยไปอย่างรวดเร็วค่ะ
มีข้อความหนึ่งในบทวิเคราะห์ที่ผมขีดเส้นใต้ไว้เลยคือศัตรูของพระยาเวห์เขาอันตรธานไป อันตรธานไปเหมือนควัน ภาพของควันที่จางหายไปในอากาศ มันทรงพลังนะ แต่เอาตามตรงบางทีมันก็รู้สึกยากที่จะเชื่อนะครับ เวลาที่เราเห็นความชั่วร้ายดูเหมือนจะหยั่งรากลึกมากขึ้นทุกวัน
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น และนี่คือจุดที่มุมมองของดาวิดต่างออกไป เขาไม่ได้มองด้วยสายตาของมนุษย์ที่เห็นแค่ปัจจุบันขณะ แต่เขามองด้วยสายตาแห่งความเชื่อที่เห็นภาพรวมทั้งหมด ในทางตรงกันข้ามกับควันที่จางหายไปนะคะ บทวิเคราะห์ได้ขยายความอีกประโยคที่น่าสนใจมากคือ พระยาเวห์ทรงรู้จักวันเวลาของคนที่ดีพร้อม
ขอขัดจังหวะนิดหนึ่งนะครับคำว่าทรงรู้จักในที่นี้ มันมีความหมายลึกกว่าแค่การรับรู้เฉยๆใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่ว่าพระเจ้ารู้ตารางชีวิตของเรา
ลึกกว่านั้นมากเลยค่ะ ในภาษาเดิมคำว่ารู้จักในบริบทนี้หมายถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด การดูแลเอาใจใส่ การมีส่วนร่วมในชีวิตของคนคนนั้นอย่างสม่ำเสมอ มันคือภาพของพระเจ้าที่ไม่ใช่แค่ผู้ชมที่อยู่ห่างๆ แต่เป็นผู้ที่ร่วมเดินทางและค้ำจุนชีวิตของคนที่วางใจในพระองค์ไปตลอดทาง ดังนั้นแม้ชีวิตจะต้องเจอความยากลำบาก แต่มันไม่เคยหลุดไปจากการดูแลของพระองค์เลย
พอฟังแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนความรู้สึกไปเลยนะครับ และผมว่านี่แหละที่นำเรามาถึงแก่นของเรื่องราวทั้งหมด ที่บทวิเคราะห์ย้ำว่า การเดินกับพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นยอดมนุษย์ที่ไม่เจ็บไม่สะดุด แล้วก็นำมาสู่ข้อความที่เป็นกุญแจสำคัญที่สุดว่า แม้เขาสะดุด เขาจะไม่ล้มลง เพราะพระยาเวห์ทรงหยุดมือเขาไว้
โอ้โห นี่มันเปลี่ยนมุมมองไปทั้งหมดเลยนะคะ เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ที่ผ่านมาเราอาจจะอธิษฐานขอให้ทางเดินของเราโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่สิ่งที่ดาวิดค้นพบคือ ทางเดินมันก็คือทางเดินของโลกใบนี้ล่ะค่ะ มันมีหลุมมีบ่อเป็นเรื่องปกติ แต่ความพิเศษของผู้ที่วางใจในพระเจ้าคือ เราไม่ได้เดินคนเดียว และบทวิเคราะห์ก็ชี้ให้เห็นว่าคำพูดนี้มีน้ำหนักมาก เพราะมันไม่ได้มาจากทฤษฎี แต่มาจากประสบการณ์ตรงของดาวิดค่ะ
หมายถึงประโยคที่เขาพูดว่า ข้าพเจ้าเคยหนึ่งและเดียวและแล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้งใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ประโยคนั้นเป็นเหมือนการประทับตรารับรองเลย มันเปลี่ยนข้อความที่ว่าพระเจ้าจะยึดมือไว้จากคำปลอบใจที่สวยหรู ให้กลายเป็นความจริงที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วด้วยชีวิตทั้งชีวิตของคนคนหนึ่ง ดาวิดกำลังจะบอกว่า เรื่องนี้ผมไม่ได้แค่อ่านเจอในตำรา แต่ผมเห็นมันเกิดขึ้นกับตาตัวเองมานับครั้งไม่ถ้วนตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา
นั่นทำให้คำยืนยันนี้หนักแน่นขึ้นแบบเทียบกันไม่ติดเลย มันไม่ใช่แค่ความหวังลมๆแล้งๆ แต่เป็นบทสรุปจากห้องทดลองของชีวิตจริง แล้วในบทวิเคราะห์ยังเชื่อมโยงภาพนี้เกือบไปที่บทที่ สามสิบหก ที่เราคุยกันตอนต้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การเชื่อมโยงนี้สวยงามมาก ในบทที่ สามสิบหก ดาวิดอธิษฐานทูลขอความรักมั่นคงของพระเจ้าให้ดำรงอยู่กับเขา พอมาถึงบทที่ สามสิบเจ็ด ภาพของการที่พระยาเวห์ทรงยุดมือเขา นี่แหละค่ะ คือคำตอบที่เป็นรูปธรรมของคำอธิษฐานนั้น ความรักมั่นคงที่เคยทูลขอในห้องส่วนตัว มันได้ปรากฏเป็นพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ยื่นมาประคองเราไว้ในสนามรบของชีวิตจริง
จากคำอธิษฐานกลายเป็นการประคอง เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ เอาละครับ ทีนี้เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าการสะดุดเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง แต่เราจะไม่ถูกทอดทิ้ง แล้วเราควรจะมีท่าทีอย่างไรต่อไปล่ะครับ เพราะดาวิดก็ไม่ได้บอกว่าพอคิดแบบนี้ได้แล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้น คนอธรรมก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
โลกยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ แต่ท่าทีของเราต่างหากที่เปลี่ยนไป บทวิเคราะห์เจาะลึกไปที่คำแนะนำสุดท้ายของดาวิดคือ จงรอคอยพระยาเวห์และดำเนินในทางของพระองค์ ซึ่งคำว่ารอคอยในที่นี้มีความเข้าใจผิดได้ง่ายมาก
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนการอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร ปล่อยให้เวลาผ่านไป
แต่ความหมายที่แท้จริงในบริบทนี้กลับตรงกันข้ามเลยค่ะ มันคือการรอคอยแบบกระตือรือร้น หรือ active waiting อะค่ะ มันไม่ใช่การนั่งรอให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่คือการยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อไป คือการดำเนินชีวิตอยู่ในหนทางของพระเจ้าอย่างมั่นคง ไม่วอกแวก แม้ว่าสถานการณ์รอบข้างจะยังไม่เป็นใจ และยังต้องเห็นความอยุติธรรมอยู่ตรงหน้าก็ตาม
เป็นการรอคอยด้วยการลงมือทำสินะครับ คือยึดมั่นในเส้นทางของเราต่อไป ไม่ว่าคนอื่นจะทำอะไรก็ตาม แล้วปลายทางที่ดาวิดชี้ให้เราเห็นคืออะไรครับ จากประสบการณ์ที่เขาบอกว่าได้เห็นกับตามาแล้ว
ปลายทางที่เขาเห็นจนตกผลึกก็คือ ความสำเร็จของความอธรรมนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาชั่วคราวไม่ยั่งยืน แต่ผู้ที่ยึดมั่นในทางของพระเจ้าจะมีอนาคตที่มั่นคง เพราะบทสรุปสุดท้ายบอกว่า ความรอดและการเป็นที่ลี้ภัยของพวกเขานั้นมาจากพระเจ้าเองค่ะ
ขอบคุณมากครับ พอได้ไล่เลียงความคิดมาทั้งหมดแบบนี้ มันทำให้ผมเห็นเลยว่า บทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดจากบทวิเคราะห์นี้ มันพาเราไปไกลกว่าคำถามที่ว่าเราจะล้มในชีวิตไหม มากเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ บทวิเคราะห์สรุปได้คมคายมากว่าคำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เมื่อเราสะดุด เราสะดุดต่อหน้าใคร และมือของใครที่ยังคงประคองเราอยู่ มันคือการเปลี่ยนจุดโฟกัสโดยสิ้นเชิงจากความกลัวความล้มเหลวของเราเอง ไปสู่ความไว้วางใจในผู้ที่ไม่มีวันปล่อยมือจากเรา
เป็นการเปลี่ยนจุดโฟกัสที่ปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระได้เลยนะครับ จากความแข็งแกร่งของเราไปสู่ความสัตย์ซื่อของพระเจ้า งั้นผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามที่บทวิเคราะห์นี้จุดประกายขึ้นมา เพื่อให้เราได้ไปขบคิดกันต่อนะครับ
เชิญเลยค่ะ
หากความมั่นคงที่แท้จริงในโลกที่ไม่แน่นอนใบนี้ ไม่ได้อยู่ที่การที่เราไม่เคยสะดุดหรือล้มลงเลย แต่อยู่ที่การรู้ว่ามีพระหัตถ์ที่พร้อมจะฉุดเราขึ้นเสมอ ท่าทีของเราต่อการสะดุดในชีวิตประจำวันจะเปลี่ยนไปอย่างไรครับ การใช้ชีวิตด้วยความเชื่อมั่นว่าเราล้มอย่างมีผู้ประคอง จะทำให้เรากล้ายืนหยัด กล้าเสี่ยงทำในสิ่งที่ถูกต้อง และกล้าลุกขึ้นเดินต่อไปข้างหน้ามากขึ้นได้อย่างไรบ้าง เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ